สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเช้าๆทางสวีเดนเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ เป็นเวลาตีห้าครึ่งกว่าๆเนาะพี่น้อง ไคซ่ามาถ่ายบรรยากาศ ที่ทำงานให้เบิ่ง มื้อนี้ปั่นจักรยาน จักรยานคู่ใจเด้อพี่น้อง <laughs> สกูตเตอร์ล้อมันดังก็เลยบ่กล้าขี่ <laughs> สงสัยต้องซ่อมก็เลยได้จักรยานคู่ใจมานี่พี่น้อง ปั่นจักรยานออกกำลังกายนำเด้อพี่น้อง อากาศดีหลาย มาฮอด มาฮอดแล้วก็เลยสิมาอัปเดตอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่จ้ะ ที่ว่าไคซ่าถ่ายไปคลิปก่อนๆน่ะจ้ะ ที่ว่า ใบบัวบกอีหยังหั่นนะพี่น้องมึงแหน่ โอ้ย เป็นการอวบๆมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นเป็นดอกแล้วเด้อพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สีเหลือง สีเหลืองทองอร่ามเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ อยู่โพนหน่อยนี่มีแต่ใบดอกบัวบกเด้อพี่น้อง อุ้ยดูสิสวยมากเลย นู่น งามหลายพี่น้องเอ้ยนี่ ทองแม่เนื้อทอง สวยงามมากเลย ออนซ่อนดอกเพิ่น งามหลายนี่ นี่ตลอดแนวโพนหน่อยนี่แม่นหมดเด้พี่น้องพุ่นยาวไปพุ่นล่ะพุ่น พุ่นไกลๆพุ่นกับแม่นเหลืองๆ อากาศดีพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าคนก็ย่างออกกำลังกายบ้างนะ บางคนก็ปั่นจักรยานเด้อจ้ะ ดอกไม้กำลังออกสวยงามเลยพี่น้องนะ ออนซ่อน นี่ล่ะถึงว่าแบบอยากให้ ยายละมาพักผ่อนนะพี่น้องอากาศดีหลาย บ้านเฮาก็ร้อนคัก เมืองไทยเฮาน่ะร้อนหลาย อยู่สวีเดนอากาศดีดีพอถึงหน้าหน้าร้อนเนาะพี่น้องเข้าหน้าร้อนนี่ก็ บรรยากาศดีหลายเบิ่งแน่ล่ะ ออนซ่อนดอกเพิ่น งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ พุ่น แม่นหมดนี่นะ เสียงนกฮ้อง นกการ้อง พุ่น ไปพี่น้องเข้างานจ้ะ แดดกำลังสิออกมาพี่น้อง อืม ไคซ่ากะ ตึกไคซ่าเฮ็ดน่ะมันอยู่ในซอยนี่แหละพี่น้อง อืม แต่ว่า ต้องย่างเข้าไปทางข้างหน้าเนาะพี่น้อง อืม ต้องไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มก่อน อันนี้ก็จะเป็นรถอันสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เขาให้เช่าเนาะทุกคน ถ้าต้องจ่ายเงินนี่ มันก็มีหลายบริษัทเนาะ มีแอปให้เขาไปจ่ายเงินแล้วมันจังสิขี่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่จ่ายเงินเขาก็ล็อกตอนนี้ มันขี่บ่ได้ เราต้องเข้าไปจ่ายเงินก่อน ไคซ่ากะสิทำการเอาจักรยานมาจอด <laughs> ก็ประมาณนี้ละจ้ะ บรรยากาศเช้าๆ โอ้ย แดดดี มื้อนี้สิอากาศดีเด้อพี่น้อง กรมอุตุเขาว่า แดดออกมา ออนซอน นี่ไคซ่าก็มักงานนี่ตรงนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าพู้นไคซ่าปั่นจักรยานมาแต่ทางพุ่นเด้อพี่น้องในถนน ไคซ่ามาแต่ทางพุ่น มักงานนี่เพราะว่าเขาตะเช้า เขาตะเช้าวันเฮาเฮ็ดเลิกงาน เลิกงานบ่ายสองสี่สิบเด้อพี่น้อง บ่ายสามโมงกว่าๆหน่อยหนึ่งไคซ่าก็ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวก็สิทำการจูงจักรยานไปจอดเด้อพี่น้อง <laughs> หาบ่อนจอดก่อน จอดแล้วพี่น้องเฮาต้องล็อกไว้นำเด้อนี่ ต้องล็อกไว้นำจ้ะ ย้านจักรยานหาย อืม จอดจักรยานบ่อนจอดจักรยานบ่อนนี่ก็สิเป็นของให้คนทั่วไปจอดเนาะพี่น้อง มันก็มีห้องจอดจักรยานของพนักงานอยู่แต่ว่าไคซ่าขี้คร้านย่างลงไปแหม ต้องจูงย่างลงไปห้องอีกชั้นหนึ่ง ก็เลยจอดนี่ล่ะ ง่ายๆ เวลาเลิกงานก็ย่างออกมาแต่พุ่น ย่างออกมาแล้วก็เอาจักรยานไปเลย ไปพี่น้องเข้างาน นกกาออกหากินแต่เช้า บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย สูดอากาศหายใจเต็มปอด หมอเพิ่นบอกว่าเฮาก็อย่าไปหวังว่ายาทุกอย่างจะรักษาโรคเฮาให้หายขาดได้เด้อพี่น้องเพิ่นว่า เฮานี่แหละต้องดูแลโตเฮาพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่อากาศ อากาศปลอดโปร่งเด้อพี่น้อง อากาศดีต้นไม้เพิ่นสิคายออกซิเจนออกมาเนาะ เช้าๆตรู่จั่งซี้ ย่างออกมาสูดอากาศ หายใจเข้าเต็มปอดเนาะพี่น้อง มันจะช่วย มัน มันดีนะเพิ่นว่าเนาะ ไคซ่ากะอ่านเนาะตามหลายๆ หมอหลายท่านเพิ่นเขียน การที่เราได้สูด สูดอันออกซิเจนเข้าไปเต็มปอดน่ะมันช่วยให้ปอดหรือว่าร่างกายเราได้รับออกซิเจนหลาย มันก็ดีเนาะพี่น้อง อืม ไป อ่ะ เข้างาน ไปจ้ะ เข้ามาข้างในแล้วพี่น้อง อากาศเย็นสดชื่น มื้อนี้ไคซ่าอาจสิมาฮอดแต่เช้าแรงอยู่ น้องหมู่ก็มาแล้ว <laughs> เพราะว่าออกจากบ้านตีห้าเนาะ ก็ใช้เวลาปั่นจักรยานประมาณครึ่งชั่วโมงเด้พี่น้อง มื้อนี้ไคซ่าปั่นจักรยานมาจะสองอาทิตย์แล้วเนาะ มันก็ช่วยได้ที่แบบว่าเฮา ถ้าเฮาชินแล้วมันก็บ่ค่อยเมื่อยเนาะ บ่ค่อยเมื่อยขา ตอนปั่นมื้อแรกแรกนะ <laughs> เมื่อยขา ปั่นไปนำกะคันขึ้นโนนก็จอดจูง <laughs> จูงขึ้นโนน เดี๋ยวนี้บ่ต้องจูงเด้อพี่น้อง ไคซ่าปั่นเอาโลด ปั่นแล้วก็เขม่วท้องเนาะ ออกกำลังกายได้ ต่างออกกำลังกายไปนำ ก็จะมารอขึ้นลิฟต์นะทุกคน เดี๋ยวอันหลังจากปั่นจักรยานได้เดือนหนึ่งไคซ่าก็สิมาอัปเดตซิกแพคพี่น้อง <laughs> รอลงลิฟต์ ลงลิฟต์ ต้องลงลิฟต์ไปชั้นล่างเด้พี่น้อง นี่แหละถึงว่าไคซ่าบ่อยากเอาจักรยานลงไปจอด แต่ว่ามันก็มีทางขี่จักรยานลงไปข้างล่างเลย แต่ว่ามันต้องโค้ง จอดง่ายๆก็คือจอดอยู่ข้างหน้า อยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะพี่น้องเขามีที่ให้จอดอย่างดีก็เลยขี้คร้าน ขี้คร้านจูงลงไป มันมีทางขี่ลงไปแต่พู้นเราก็ต้องอ้อมไปพู้น <laughs> มันอ้อมก็เลยบ่ไปแล้ว <laughs> เอ้าลืมกดลิฟต์ <laughs> ลิฟต์มาแล้วจ้ะ เข้าลิฟต์ เราก็ต้องกดบัตรแล้วก็กดลงไปชั้นสองเนาะพี่น้อง กะบ่มีคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาทักทาย ทักทายพี่น้องโดนแล้วเนาะบ่ได้อัปเดตคลิปจั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไคซ่าแหน่เด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า